ฮึบ ยิวไม่ได้ด้วย เฮ้ยเจอเยอะไป มาจัดการนี่แน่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  <laughs> แค่10ด่านแรกก็ยังยากเลย
เออบอกไว้ก่อนนะดูมาแล้ว อายทุกด่าน มันก็ยังมีอาย
อืมใช่เรา ซัน
มาเร็ว
แป๊บหนึ่งได้ไหม รอก่อนดีเราค้างอยู่ ไม่รอกันเลยเพิ่งเข้าเกมมาเนี่ย มี3คน
ๆยังได้คนเดียวใช่ไหม
มาดูกันว่าใครจะรอดไปได้ไกลกว่ากัน
คนเดียวในนี้
ตึงตังตึงดังตึงตังตึงตัง ตึงตึง
มาแล้วไม่เดียวไม่เดียว
ตึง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  no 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 มันจะลืมเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอย่าหยิบนะเพื่อนเพื่อนห้ามหยิบกุญแจแห่งความตายนะเพื่อน กุญแจอยู่ตรงนี้เพื่อน ก็เก็บไปดิมันไม่เล่นยังไงอะ ไขกุญแจไป โอ้ไอไอไอ มองเห็นตัวไออะ
เกมมาตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอ
เออใช่ดิ แล้วมาตั้งแต่เดือนแรกเลย โอ้โหผีกล้วย โอ้เจอกรีด เจอกรีด กรีดกรีดร้อง โอ้ย ยากมากเลยด่านที่3เนี่ย เจอเจฟ the Killer เพื่อน
ไป
เพื่อนหลบในนั้นก็ไม่รอดนะไอ้เจฟอะมันกระโดดลงมาแล้ว จ้ะ
เบื่อ
มีการหันหน้ามายิ้มให้กล้องด้วย
มาแล้วฮะ
ตายฮะ
เราชนะ
กลับมานะฮะ
ไปอัพมาให้ลงไป ลงเกิดใหม่
เกิดใหม่ไม่ได้เลย
เกิดใหม่ในสถานที่หนึ่ง
เอ้ยซันอยู่ไหน ซันอยู่ห้องเดียวกันปะเนี่ย ระเบิดแห่งความสัตย์ ไป
แล้ว
เลลูยาแน่ๆ
โดนโทรค่ะเมื่อกี้
อ๋อซันโดนโชว์ ไอรัดอะมันมีเป็น10ตัวเลยมั้งน่ะ ไอตัวที่มันเป็นเพศรัดอะมี10ตัว
มาตั้งแต่ห้องที่สองอ่ะ
นี่ไงโหมด super hard mode แล้วก็กลับมาด้วย ตึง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 
มันยังซื้อของรัวๆอยู่
เราไม่ซื้อ
มันรวย
ไม่ซื้อไม่ The Hotel มาฮะ รวดเร็ว
นี้
เราไม่เก็บของอะไรทั้งนั้น
มีคนจะตายแล้วด้วย
ห้องมืดเหรอ ซ่อนฮะ เฮ้ยมาช้าจัง
ได้
วัด
ตายแล้วโอ้
เด็ดอ้าวทำไมเราไม่ตายอ่ะเราแค่เข้าออกเข้าออกนะ ลื่นกล้วย
น้ำยาเก็บน้ำยาเร็วน้ำยาคิวเลือด เอางั้นแหละ ไอ
ไม่เป็นไรเรามีเกราะป้องกันอยู่
ประเดี๋ยวมีอะไรจะบอก มีคนเชียร์คุณเด
วัดเดอะ เฮ้ยแบนเดดโอเค กระพริบไหมอ่ะเราเห็นห้องมืดอ่ะ
เอ๊ะแต่คิวเลอร์
ช่วยหนูด้วยให้มันลื่น ช่วยด้วย วิ่งวิ่งนะ สันช่วยด้วยสันช่วยด้วย เราลื่นเราลื่นเราลื่นลื่นทะลุกำแพง เผื่อ
ขอที่ติดค้าง
ได้ได้ได้
ขอได้ติดค้าง
พี่แค่สองคนนี่แหละ
ด้วยสอง อาจจะ ทีแล้ว
<laughs> มันละ
10 นาทีแล้วกินนี้มีความตาย
มันละทีนี้
กินนี้มีความตาย
<laughs>
ลืมบอกนะอันนึงที่ด่านซิกเกอร์มันมีรหัสทั้งหมด15ตัว
ไม่ มันมีรหัสใช้10ตัว
แต่ที่ต้องหาต้องทำเป็น5ตัว
The Hotel รู้หมดแล้ว เฮ้ยซันแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป เก็บของเก็บของ เก็บของกันก่อน เผื่อมีของดี
นะ
มันไม่เอาของเลย
ไม่เอา
ของดีจะตาย เราไม่เห็นอะไร ห้อง3ไปอย่างรวดเร็ว เก็บ เฮ้ยกระพริบเป้า เรากลับห้อง เฮ้ย โอเค ออกดิ โอ้ เฮ้ยซันช่วยเราด้วยมืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลย ซันอยู่ไหน
เดี๋ยวก็
มองไม่เห็นเลย ซันกินกล้วยอ่ะ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ซันไม่เก็บของหน่อยเหรอ
นี้โต
มันไม่รอเราเลยอ่ะ
หาไม่เจอ เรื่องมันช้า
เราเก็บได้ ขโมย ขนม กินก่อนแล้ว เฮ้ย เราก้มหลบแล้ว ห้องมืดใช่ไหม
ต้องพูด
ออกดิออกออกออกยิ่งออกยากอยู่
ไม่
เฮ้ยซันแป๊บนึงเปิดไฟอยู่ ไปไหนอะ มีอายมีอาย แดงอาย ดอก เฮ้ย กระพริบกับห้องดิเราอยู่นี่ เข้า ออกแล้วออกออกออก ซันอยู่ไหน
มืดต่อด้วย
ซันอยู่ไหน แป๊บซันเปิดไฟก่อน
ไฟเปิดไฟ ทางนี้หรือเปล่า
ใช่แหละ ทาง ซันพวกเรานี่พวกเราสติละ14นะ14เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีของแฮะ เฮ้ ของดี ของดีแน่ๆห้องแบบเนี้ย ไฟแช็กอะ ซันเอาไฟแช็กเราไปแล้วก็เฮ้ยไฟฉาย ซันเอาไหมซันเอาไฟฉายไหม นะซันไฟ เฮ้ยไอ้ ไม่ใช่ห้องวิ่ง เห็นหน้าซันเป็นหน้าสกรีดเลยอะเมื่อกี้ ไปต่อมืดมากเลยนะซัน ใครพีซใคร พีซอีกแล้ว แต่ละด้วยดีมีสกรีดอะ มีสกรีดให้หยุด เฮ้ยไออยู่ไหน ซันไฟฉายอยู่ซันถือไฟฉาย ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเราตายแน่นอน เฮ้ยขวดน้ำยาอาซันเอาไป เฮ้ยเราได้กุญแจ มืดมากอะ เปิดแล้ว ไม่มีเจฟเนาะ มีห้องนี้ มาอย่าง เข้า เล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  เปิดไฟก่อน <laughs> หน้าตู้หน้าตู้ซัน หน้าตู้เลย ที่จริงมาห้องนี้ก็ได้นะ มืดอะ ซันเรามองไม่เห็น ทางนี้ซัน ของดีเราขอได้ไหม ถ้าดีจริง เปิดเราได้อะไรอ่ะเอ้ยพลิกล็อก เงิน เอ้ยแบนเดดเราขอนะ
เดเราขอได้ไหม
ไม่ทันแล้วหยิบไปแล้วอ่ะ
โอ้ยเลือดเหลือเกิน
ซัน
เหลือแบบครึ่งอะ
มาได้ไงอ่ะ ไม่มีเสียงพืชเลยนะ ซัน
ห้องไหน
เลือกผิดคือตายนะ ซัน มาซันกลับมานี่ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราซัน เดี๋ยวเราไปเอง Not quite but we up ห้อง22ซัน ตายเลย ทำไมซันตายด้วยอะ ซันจะเดินเข้า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บายบาย